หนูก็อยากให้พี่ๆทุกคนอะมาดูแล้วก็ถ้าชอบอะก็ติดตามหนูหน่อยนะ เพราะว่าอยากมีเพื่อนเยอะๆเลยอะไม่อยากมีแค่ไอ้ถอรพงษ์ไอ้เบิ้มไอ้บะเลือติดตามหนูหน่อยนะนะ
กูเพิ่งจะเข้าใจคำที่ว่า ลูกฉันเป็นคนดี ก็ตอนเลี้ยงแมวนี่แหละ คือต่อจะให้เปรตแค่ไหนสวบแม่ยังไงก็ยังน่ารัก และใครก็ห้ามมาว่าลูกกูเป็นแมวเปรตนะคะ ว่ากูได้แต่ห้ามว่าลูกกู ลูกกูกูเลี้ยงมาเองกับมือ คนอื่นห้ามบูบี้ เพราะกูบูบี้ได้คนเดียว และที่พากันว่าลูกกูเป็นแมวเปรตหยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ เพราะลูกฉันเป็นแมวดี สวบกี่ทีก็ยังคลั่งรัก มึงว่ากูได้เลย
เกิดมาเป็นคนหล่อนี่มันก็เหนื่อยหน่อยนะ ขนาดตอนหลับนี่ยังโดนแอบถ่ายเลยอะไอเราก็เลยต้องเก๊กหล่อซะหน่อยอะพอใจยังถ่ายเข้าไป ถ่ายเข้าไปเลย จนกว่าจะพอใจ ถ่ายเสร็จแล้วก็บอกด้วย จะได้ไปนอนสักที โอ้ยเบื่อจริงๆเป็นคนหล่อเนี่ย เบื่อมาก
เมื่อมีคนบอกว่าเลี้ยงแมวเป็นภาระ เป็นภาระยังไง ไม่มี เอาอะไรมาภาระ แค่ต้องตักขี้ให้มันทุกวันวันละ2รอบภาระตรงไหน แค่ต้องทำงานหาเงินซื้ออาหารเกรดพรีเมียมให้มันกินในขณะที่ตัวเองกินข้าวคลุกน้ำปลากับไข่ต้มครึ่งซีกเอาอะไรมาภาระ น้ำก็ต้องกินน้ำกรองในขณะที่คนดื่มน้ำถังละ15เอาอะไรมาลำบาก ไม่มี จริงๆ พัดลมในห้องแมวมี4ตัวแอร์อีก1สลับกันเปิดทั้งวัน ในขณะที่ห้องนอนคนมีพัดลมแค่1ตัว spoil แมวตรงไหนฮะกูอยากรู้ อยากนอนห้องแอร์ต้องลงมานอนห้องแมวเอาอะไรมาลำบาก เอาปากกามาวงดิตรงไหนมาลำบากอะปัดโถเลี้ยงแมวตามมีตามเกิดไม่ได้เป็นภาระจริง
เป็นคนสวย
สวยแค่ไหน
สวยมาก
สุดๆเลยไหม
ตุ๊ดๆไม่มั่นใจ
มั่นใจไหม เต็มร้อยไหม
เต็มร้อย
โอเคค่ะ
ชีวิตเราต้องดิ้นรนน่ะ หาเช้า กินทั้งวัน หากว่าเปลืองไฟก็ถอดปลั๊กหากเขาไม่รักก็ถอดใจ
นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยโอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธเพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียนไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไปย่า
ชาบูทำไมถึงนอนแบบนี้
แม่ไม่รู้อะไรเลย ก็อากาศมันร้อน ก็เลยต้องนอนเอาเม็ดลำไยติดพื้น มันเย็นดี วันนี้หนูได้ยินแม่คุยกับป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านถามว่าถ้าซื้อหนูอะ30 ล้านอะแม่จะขายไหม แม่หันมามองหนู แล้วแม่ก็ไปตอบป้าว่าไม่ขายหรอก30 ล้านอะ300ก็พอ แม่พูดแบบนี้เลย จริงๆ หนูก็รู้สึกเสียใจ แต่ว่า ก็บอกใครไม่ได้แล้วก็พูดไม่ได้เลย ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ในใจเลย